ฤกษ์แต่งงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนกันยายนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นเทสารีฤกษ์ คือฤกษ์ที่ใช้สำหรับการงานมงคลต่างๆ โดยเฉพาะเปิดกิจการใหม่ๆจะเป็นศูนย์การค้า สถานบันเทิงทุกรูปแบบธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ และยังเหมาะสำหรับจัดพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน จะได้รับการสนับสนุนหรือมีผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของการใช้ชีวิตที่ราบรื่นสดใสดีมากวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนเป็นเทวีฤกษ์ คือฤกษ์ที่ใช้สำหรับการงานมงคลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการยกย่องสตรีความมีหน้ามีตา มีชื่อเสียงในวงสังคมทั่วไปเหมาะสำหรับจัดพิธีมงคลสมรสที่ทั้งคู่บ่าวสาวจะใช้ชีวิตร่วมกัน โดยเฉพาะเจ้าบ่าวจะยกย่องให้เกียรติเจ้าสาว ให้มีหน้ามีตามีชื่อเสียง มอบความไว้วางใจให้เธอเป็นคนสำคัญของหัวใจ จะสร้างหลักฐานทรัพย์สินเงินทองให้มั่นคง และบุตรบริวารก็มีความอบอุ่น อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขมาก